มันแคบไปแล้ว
Gear up, grab your chutes. We're going to the war zone. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats.
บอกแล้วอยากได้บ้านที่ส่งให้เอ็นดูอ่ะอยากได้บ้านอย่างนั้น
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
Let's get this done.
กิ่งเล็ก
มันต้องมีฐานไว้อันหนึ่งอ่ะ
ไม่มีอะไรให้มันเชื่อมมันจะได้ลอยได้
พี่ไม่เห็นที่ผมทุบบ้านลอยฟ้าผมอ่ะ
อะไรอะไร อะไรๆลองบอลตี้มา กระสุนได้ไหม จะเล่นเราจะเล่นลงวายใช่ไหม
Gas is
น้องชายพี่ไม่มาเล่นหรอครับ
อ๋อน้องชายไม่ได้เล่นครับวันนี้ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว น้องชายเล่นแต่ เออเล่นอะไรนะจอดครับ
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
ล้มหมอมันล้มหมอ
โดนตันข้างในบ้าน
มีคนวิ่งเต็มเลยยัง
ใต้ตีน
เออ
หรือว่าจะแป้มมัดมือเล่นครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
เอาเหี้ย เอาเหี้ยตกตกโอ้ยยิงซับหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตายปะวะมันตายปะวะเอาตาย
แต่แล้วแต่แล้ว
ตายตายละ
มีมี
เออมี บนหัวเนี่ย
ชั้นสองไป
Hostiles deploy the Mosquito. Hostile Mosquito is online. Friendly loadout drops on the way. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
มีอีกลืมอยู่นะ
เนี่ย
Enemies dropping into the A O.
มี
มีมีที่เดิมที่เดิม
ไม่รู้สึก
ไฟเต็มหน้า
เอาไม่ทัน
อืมโดนไฟ
โดนไฟ
ใครเข้าใครเข้า
ข้างนอก
มีอยู่ข้างใน
Marking the rest of that squad on your tac map.
เอ็มไปไหนวะ
Get hunting.
บนหลังคา
มาอีกแล้ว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 
Broadcast detected. Encrypted signal confirmed. Your mission is to decrypt the signal by causing the most damage to enemy squads.
เราต้องเปลี่ยนทางออก
Hostile Guardian has been deployed.
ออกทางไหนล่ะจะออกทางไหน
There's a custom weapon.
ไปไป พี่ไม่เข้ามานี่กันแล้วนะ ยังเฮ้ออยู่เลย
เอาต้นไม้
เข้าบ้านหรือไม่เข้าบ้านเลย
ผมอยู่ในบ้าน
อ่า
ข้างบนสองตัว
พี่อยู่ข้างบน
อันนี้ละมาละ
วิ่งเหรอรถหลังคาวะ
อาจจะหลังคา
หลังคาหลังคา
We're outside the top squads. Let's push harder to break in.
อยู่หลังคาหมดเลย
Counter U A V deployed. Running interference.
โอ้โหโอ้โหบอมโดน
เนี่ยเนี่ยทางขึ้นอยู่เนี่ยจะขึ้นไหมล่ะ
หน้าต่างเปิดไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่นี่ไปไหนกันน่ะ
อยู่หลังพี่เนี่ยบอมโดนพี่ดีกว่า
ใครปลามาแล้ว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 บันไดบันไดข้างหน้าไอ้เหี้ยไอ้หน้ากู
We've got ten squads active in the field.
มาลงไปข้างล่างอ๋อลงไม่ได้
มาแล้วมาแล้วหลังหลังไอ้ตรงพี่มิกไปด้วยเอง
Dropping into the area. Watch the skies.
เรียบร้อย
สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่บน
ไม่มีกูกับกักอยู่เนี่ย
อยู่อยู่อยู่
twenty-five are still active in the A O.
Counter U A V is returning to base.
น่าจะอ้อมเข้าหลังน่าจะขึ้นหน้า
หลายตัวเลยพี่มิก
Gas is inbound.
นี่
กลับเข้ามานะกลับเข้ามาหลังหลังไอ้หลังหลังตรงไอ้น่ะ
ดักหลังอยู่
ปีนไม่ได้ไว้เหี้ย
Hostile mortar strike in the area.
วง
Move to the safe zone.
แตก
ต้องออก
ดักดัก
นี่
ตรงนี้เลย
นี่
Contact! Enemy moving to my mark.
สวย
Down and more.
แตะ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 ผมไม่เคยปีนไอ้ตรงนี้ติดสักรอบ
เดี๋ยวสมกเดี๋ยวสมกจะไปไหน
ไม่มีสโมก
ตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมาตามมา
Tossing smoke grenade!
โอ้ยหลังเข้า
Watch your fire!
หิวได้หิวได้
ข้างก่อแตก
เร็วไอ้เอ็นไปเร็วเร็วโอ้ยไหนวะ
ค้ำอยู่พี่ค้ำอยู่หลังหินหลังหินก็แตกก็แตก
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
มีสไนหลังวะ
เล่นเล่นก่อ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 นเลย
Your squad mate's back on station.
Setting mine!
Good work.
ได้ไหม
รอรอ
โอเค
มีสไนอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งมั่งหนึ่งอะลอง
ลายอยู่ฝั่งมักหนึ่งเหรอ
Hostile mosquito is online.
วิ่งเข้าวงมาละ
โอ้ร้านค้าข้างหน้าซื้ออะไรได้บ้างซื้อได้ไหมซื้อได้ไหม
Fire sale is active. Buy station
ดูหน่อยดูหน่อยมีคนมามีคนมาหาหนู
แล้ว โอ้ยตีเลย
ดาวหนึ่ง
Come on, get up!
Be advised, an enemy squad is tracking your location. Marked remaining operators
ตายหนึ่ง
โอ้คู่
from that squad.
เหี้ยแล้ว
Hunt them down.
มันเพื่อนมันยังอยู่ดิ
แอมเทค
พี่มิกดูให้หน่อยดูเพื่อนมันให้หน่อย
ยังยังไม่ขึ้นเอออยู่นู่นอยู่นู่น
You're the last one standing, soldier. Survive until your
หลังรถใต้รถ
ไม่
squad can
หลังรถ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ save save เดี๋ยวหนูคนเดียว
redeploy. Enemies dropping into the A O.
เออมันอยู่นี่สองตัว
Resurgence window is ending. Redeploying.
เหลือห้าตีอ่ะกล่องกระสุน
ขยับตามวง
ขยับตามวงเพิ่มหากระสุนกันกระสุนกล่องกระสุนอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะอ๋ออยู่บ้านหน้ามาลองไปหัว
You're losing ground. Move it.
Friendly Mosquito deployed.
มอท่า
Head to the safe zone.
Ammo depot here.
สวัสดีครับ
นะครับ
เนี่ย
Only ten left.
เนี่ยจะ สามตี
Three squads left in the war zone. Stay alert.
ถ้าเราจะเล่นยังไงเดี๋ยวเราจะโดนได้มนกดว่ะจะขึ้นยังไงวะฮะต้องมุดใต้ดินเหรอมันมีใต้ดินอ่ะมุด
มีใต้ดินที่เดิม
เนี่ยมุดใต้ดินเหรอไอ้ถ้าใช่ยักษ์แน่หรือไม่
มอทาลงใส่ด้านบน
จากหน้า
มอท่าลงใส่แล้วก็ขึ้นเหรอมอท่าอ่ะเฮ้ยมีคนมาเอาเอ็นมีคนมาเอ็นมอท่าไปจะลงตรงไหนก็ ลง
Located the mortar strike.
วงมาแล้ว
ไอ้ทำก็วงมานะ
เอาไงแล้วเราก็จะดันขึ้นใช่ไหมโหนสลิงขึ้นไปเลยนะลงแล้วโหนสลิงอ่ะ
Friendly mortar strike inbound.
อย่าเออสารแหน่สัตว์ดาวแม่งไปเรียกไม่ทันละเออของก็ไม่มี
Our Guardians online.
โอ้ยมาแล้ว
Friendly Guardian.
Gas is moving. Four remaining. Stay sharp.
Don't worry, I've got you.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
ไอ้กดตายเลยกดตายเลย มีถอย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 มานี่ถอยมานี่วงถอย มีคนอยู่หลังกำแพง
แล้ว ไว้
All stations, no enemy movement detected at this time.
เอ้า
Area is clear.
เอ้า เอาเหลือตัวเดียวเหรอ
เย้ เป็นไปได้ยังไงวะ
Shadow one is inbound for extraction. Visual on your mark. Hold on tight.
เอายังไงวะ
ตึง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  ตึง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 
Here comes the snap.
ชนะแบบ
ไม่แค่พิมพ์
เออได้แค่พิมพ์ว่ะ
ก็เพิ่งอ้าวเพิ่ง เพิ่งรู้ว่ามันเหลือตัวเดียว
There they are.
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Hell and back.
แต่เราเห็นแล้วว่าเหลือตัว เดียวอ่ะ
Nicely done. Target-rich environment out there, yep.
พิมพ์ ไม่ทันห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
พิมพ์ไม่ทัน
Time for assessment.
ห้า
เปล่าเปล่า
แชมป์แรกไหม
แชมป์สามหรือสี่อ่ะ
God damn. You are one tough sumbitch.
เนี่ย what what is the bag อีกแล้ว อุ้ย ได้คลิปเยอะแล้วคลิปแบกผู้ชายแล้วว่ะคลิปแบกผู้ชายอ่ะ
Someone stole your thunder, huh? Speed and violence make a great team.
ตัวเดียวเองแหม
คลิปแบกผู้ชาย
damage เยอะกว่าพี่ไปสี่ยี่สิบเองแหม
แหม
No rest for the wicked.
ได้กล้าพูดนะ แหมดูใช่ไหม
Let's get back to work.
<laughs>
แบกผู้ชายว่ะเฮ้ยแต่เอ็น damage เยอะกว่าเนี่ย เฮ้ยแต่หนูได้คะแนนเยอะกว่าไหมเนี่ย